พิจารณาดูก็จะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เรียกว่าสภาวธรรมมันก็เป็นอยู่เอง มันจะปล่อยไปตามเรื่องตามราวก็เป็นอยู่เอง จะมีความสำคัญกี่มากน้อยลองคิดดู สำหรับกฎ ของธรรมชาตินั้นก็มีความสำคัญมากที่ต้องรู้ถ้าไม่รู้ก็ทำไม่ถูก ก็มีความสำคัญอยู่ไม่น้อย คงจะยิ่งกว่าตัวธรรมชาติ ที่พอมาถึงตัวการปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาตินี่ เนี่ยมันมีค่าเท่ากับความรอดอยู่ได้หรือความตายทีเดียว คืออยู่หรือตาย ก็ขึ้นอยู่การปฏิบัติ จะมีความสำคัญ กว่าสองอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นหรือไม่ก็ลองคิดดูอีก ส่วนอันสุดท้ายคือ วิปากธรรมผลของการปฏิบัตินั่น ต้องมองกันในแง่ที่ว่า มันไม่ไปไหนเสีย เมื่อมันมีการปฏิบัติแล้วผลของการปฏิบัติ มันไม่ไปไหนเสีย คล้ายๆมันขึ้นอยู่การปฏิบัติมันก็มีความสำคัญน้อยลงไป เว้นไว้แต่ว่าไอ้คนมันละโมบ จะมองแต่ที่ผลที่จะได้ เนี่ยเท่าที่พูดนี้ก็ควรจะ มองว่ามองในแง่ที่ว่าอันไหนถ้าขาดแล้วเป็นตาย ก็ควรจะเพ่งเล็งไปยังปฏิบัติธรรม หรือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติที่คนจะต้องปฏิบัติ ไม่ใช่เป็นหน้าที่อยู่เฉยๆไม่ต้องมีการปฏิบัติเลยจึงจะเรียกว่าหน้าที่ ด้วยเหตุอย่างนี้เอง ในภาษา ของชาวอินเดีย ซึ่งเป็นเจ้าของคำว่าธรรม เขาจึง แปลคำว่าธรรมธรรมว่า ว่าหน้าที่ ขอให้เธอจำไว้อย่างนี้แล้ว ถ้าถามว่าธรรมคำว่าธรรมคำนี้แปลว่าอะไร ในประธานุกรมที่เป็นความหมายธรรมดาทั่วไปจะเปิดพบคำว่าหน้าที่ก่อนสิ่งอื่นทั้งหมด นี่เขาเพ่งเล็งถึงที่มันเกี่ยวข้องกับมนุษย์จำเป็นแก่มนุษย์ ซึ่งมนุษย์จะต้อง สนใจเป็นพิเศษ ก็เลยให้คำแปลที่หนึ่งไว้ว่าหน้าที่ เป็นคำแปลทั่วไป เป็นคำแปลพื้นฐาน คำว่าธรรมแปลว่าหน้าที่คือ duty เราเห็นได้ทันทีว่ามันรวบรัดเข้ามามากทีเดียว สนใจธรรมก็คือ สนใจหน้าที่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ มันก็ทำให้เป็นผู้มีธรรมเป็นผู้ทรงธรรมเป็นผู้ได้รับประโยชน์แก่ธรรม ส่วนคำว่าสภาวธรรมหรือสัจธรรมมันก็ไม่ไปไหนเสีย เพราะมันรวมอยู่ในคำว่าหน้าที่โดยอัตโนมัติ ถ้าเรารู้หน้าที่ก็รู้หน้าที่ตามกฎ ของสัจธรรม ที่มีอยู่ใน ธรรมชาติหรือสภาวธรรมทั้งหลาย เราจะได้เห็นเด่นขึ้นมาทีเดียวว่าไอ้คำว่าธรรมนี่มันคือหน้าที่ นี่พูดอย่างที่เรียกว่า มันแอพพลายที่สุดคือประยุกต์ที่สุดคำว่าธรรมก็แปลว่าหน้าที่ วันนี้เราก็พูดถึงคำว่าปฏิปัติธรรม ซึ่งเล็งถึงหน้าที่ นั่นก็ลอง พยายามทำความเข้าใจให้ดีที่สุด จนกระทั่งมองเห็นว่าเมื่อใครทำหน้าที่อะไรอยู่ก็ชื่อว่าคนนั้นปฏิบัติธรรมอยู่ คำคำคำนี้จะมีความสำคัญมากอย่างนี้ ใครปฏิบัติหน้าที่อะไรอยู่ก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมอยู่ จะเป็นอย่างต่ำที่สุดหรือว่าอย่างต่ำธรรมดา หรือว่าอย่างกลางๆหรือว่าอย่างสูงอย่างสูงที่สุดอะไรก็ตามถ้าเป็นขึ้นชื่อว่าหน้าที่ก็คือการปฏิบัติธรรมเสมอ ทั้งการทำงาน หรือการทำหน้าที่ของตนของตนนั่นแหละ คือการบำเพ็ญ ธรรม คือการปฏิบัติธรรม หรือจะเรียกว่าการทำบุญกุศลจะเลยก็ได้ แต่เราพูดอย่างนี้คนบางพวกเขา ไม่ชอบ เพราะไปลดไอ้ค่าของบุญของกุศลของเขาเสีย แล้วเขาก็ทำบุญทำกุศลโดยไม่รู้ว่าทำทำไมคือหน้าที่อะไร ยกตัวอย่างว่าเมื่อคุณทำงานอยู่ที่บ้านตามหน้าที่ของคุณนั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม หรือการ ทำบุญทำกุศลอยู่แล้ว ไม่ต้องแห่ไปที่วัดที่ไปทำพิธีรีตองอะไรก็ได้ อย่างนี้เขาไม่ยอมเชื่อ แล้วบางทีมันก็เป็นอันตรายโดยการพูดอย่างนี้ ที่จริงการแห่ไปทำบุญกุศลที่วัดนั่นก็เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งหรือปฏิบัติหน้าที่อย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน แต่เขามองไม่เห็น แต่พอพูดทำหน้าที่หรือทำการงานนั่นก็หมายถึงการทำการงานที่มนุษย์จะต้องทำตามธรรมดาสามัญตามบ้านตามเรือน แต่เขาเขามองเห็นอย่างนี้แล้วเขาก็ยังไม่รู้สึกว่าเป็นการปฏิบัติธรรม นั่นมาเข้าใจกันเสียใหม่ว่าการทำหน้าที่ในแขนงไหน ในชั้นไหนระดับไหนก็ตามเป็นการปฏิบัติธรรม งั้นในพวกตำรา กิจกรรมระหว่างเพศ เขาก็ยังขึ้นประโยคแรกว่า นี่ก็คือการปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นจะต้องกระทำให้ถูกต้อง การปฏิบัติในระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย เกี่ยวกับกิจกรรมของเพศ เพื่อความสุขก็ดีเพื่อการสืบพันธุ์ก็ดีก็เรียกว่าการปฏิบัติธรรม มันต้องทำให้ถูกต้อง ดังดังนั้นศาสตร์อันนี้จึงต้องตั้งขึ้น จึงเรียกว่ากามศาสตร์เป็นต้น ที่เรามองดูให้ ละเอียด ให้รู้จักหน้าที่ในทุกความหมาย ในทุกแขนงในทุกระดับว่าไอ้สิ่งที่ มันมีชีวิตและมันมีหน้าที่ โดยตรงเห็นชัด ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นมันไม่มีใครได้ใครเสียไม่มีใครรับผิดชอบอะไร ก็เลยดูคล้ายๆกับว่าไม่มีหน้าที่ นั่นเสียแต่ว่าเราจะใช้คำพูดพิเศษ เช่นว่า ก้อนดินมันก็มีหน้าที่ที่จะทำหน้าที่ของก้อนดิน น้ำลมไฟอะไรมันก็มีหน้าที่ที่จะทำไปตามหน้าที่ในฐานะที่มันเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ นี่มันไม่ไม่มีชีวิต แต่ก็พอจะเรียกว่าหน้าที่ได้เหมือนกันเพราะมันต้องกระทำอย่างนั้นหรือไม่ไม่ไม่ทำอย่างนั้นมันก็หมดค่าของความเป็นอย่างนั้น เช่นถ้าลมไม่พัดมันก็ไม่มีลมเท่านั้นมันก็เรียกว่าไม่มีลมก็หมดค่าหมดความหมายของคำว่าลม มันมีลักษณะเป็นคุณเป็นค่า พร้อมกันอยู่ในตัวที่เรียกว่าหน้าที่ ถ้ามันไม่มีหน้าที่มันก็ไร้คุณหรือไร้ค่า แต่ตอนนี้สิ่งเหล่านั้นมันไม่มีชีวิตเราก็จะไม่ไปสนใจกับมันมากนัก ก็สนใจสิ่งที่มันมีชีวิต เริ่มมาแต่ชีวิต อันน้อยที่สุด จนต้องคำนวณจึงจะรู้จักว่ามันมีชีวิตเช่นสัตว์เซลล์เดียวอะไรต่างๆเหล่านี้เออดูด้วยตาไม่เห็นเลยครับ มันก็มีชีวิต ก็ต้องมีหน้าที่